สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการ เจ ซี Shopping on live นะครับ
JC Shopping on live ค่ะ
ทุกวันรายการสดที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามาเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการเลือกซื้อสินค้าราคาพิเศษนะครับ
พิเศษค่ะ ที่สำคัญนะคะสินค้าราคาพิเศษเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหขายดีมากคุณผู้ชมซึ่งบางตัวเนี่ยนะมีของปลอมบนอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะฉะนั้นต้องเลือกซื้อผ่านรายการเราเท่านั้นถึงจะได้ราคาดีและก็ของแท้นะคะ
อืม โอ้โหต้องระวัง อืม ครับ
พิมพ์แนะนำตั้งแต่ต้นรายการคือให้จดเบอร์โทรศัพท์รอไว้ก่อนค่ะที่
อืม
ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง ค่ะ แปด ห้า เจ็ด ห้า และอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราคืออาผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เวลาจะนำเข้าเนี่ยก็ต้องมีเจ้าของจริง
ถูกต้อง
ๆ เข้ามาคุยกัน
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นสินค้าก็คือปลอดภัยรับรองได้ว่ามาจากแหล่งผลิตจริง
ถูกต้องค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเอ๊ะมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไร เพราะว่าที่นี่สบายใจมากครับ
ใช่แล้วนะคะและอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะรายการเราเนี่ยนะตอบสนองความต้องการนะคะของกลุ่มผู้บริโภคแบบตรงจุดก็คือว่าไม่ได้ตอบสนองเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นสมาชิกของ
ครับ ครับ อืม
จอยแอนคอย
ครับ
เท่านั้นนะ วันนี้ใครก็ตามแต่ไม่รู้จัก จอยแอนคอย เลยก็ได้ค่ะ แต่ดูรายการเราแล้วอยากได้สินค้าราคาพิเศษ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ทดลองใช้สินค้าของทาง จอยแอนคอย แบบราคาพิเศษสุด
ครับผม
ที่สำคัญนะคะเรามีการจัดกิจกรรมคุณผู้ชมไปโปรโมท
อืม
ไปใกล้ชิดพบปะท่านสมาชิกนะคะหรือว่าใครหลายๆคนที่ไม่รู้จักจอยแอนคอยด้วยล่าสุดนี้พี่โน้ตไปที่จังหวัดตรัง
อืม อืม ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้เจอกับพี่น้อง
พี่น้องชาวตรัง
ชาวจังหวัดตรัง และก็จังหวัดใกล้เคียงของภาคใต้ก็มากันเยอะแยะมากมาย
ใกล้เคียงโอ้ เป็นไง คืองานแบบ
ก็ต้องขอบคุณด้วย
อลังการนิดนึงค่ะ
นะครับที่ยังเอ่อเขาเรียกว่าให้กระแสตอบรับดีกับบริษัทจอยแอนคอยแล้วก็งานนั้นมันก็เป็นงานที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราจัดนำเอาสินค้าดีๆ ไปลดราคาด้วยยังไม่พอนำเอาผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับที่ร่วมกับเราอยู่เนี่ยไปออกบูธเพื่อจะแนะนำแล้วก็เขาเรียกว่ามีสินค้าดีๆไปฝากกับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตรัง
ค่ะ โอ
คือวันนั้นใคร้ได้ไปไปในงานเนี่ย
มีมีจับฉลากได้แจกของไหม
แจกของรางวัลอีก
เฮ้
นะครับแจกเป็นเงินสดเลยวันนั้น
ย แจกเงินสดเลยเหรอ
แล้วก็เออแล้วก็ที่ชอบก็คือว่าบูธที่ไปออกบูธเนี่ย
อยากไปจุง ค่ะ
คือร่วมกันลดราคาเพื่ออยากให้แขกผู้มีเกียรติเนี่ยได้ลองใช้สินค้าดีๆ
ค่ะ อ๋
ลดกันแบบว่าบางคนบอกว่าเอาแค่ทุนก่อนละกัน
อ ค่ะ
อยากให้ได้ของไปใช้
อยากให้ได้ลองใช้
อยากให้ได้ลองใช้กันไปก่อน
ค่ะ
คือก็เราก็รู้สึกว่าเออทุกคนรวมพลังกันทำให้ตรงนั้นมันรู้สึกงานคึกครื้น
อืม ค่ะอ๋อ
นะครับ ก็
ก็ถือว่า
กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องแล้วก็จะมีเรื่อยๆนะคะ
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยแล้วแต่ก็รอติดตามข่าวสารได้ผ่านช่องทางก็คือ
อืม ครับ
Application ก็ได้หรือเว็บไซต์
ใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ทีวีไทย
ครับ
ดอท คอม ก็ได้ค่ะหรือว่าติดตามผ่านรายการเราเรารู้ข้อมูลยังไงเราก็จะมาพูดคุยมาบอกต่อคุณผู้ชมค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
และเร็วๆนี้เร็วๆนี้เป็นการเฉลิมฉลองแบบยิ่งใหญ่เลยพี่โน้ต
จ้ะ อืม ครั้งนี้เรียกว่าพาเลทยกขบวนสินค้าน่าจะเกือบทุกรายการ สามหมื่น กว่ารายการ
พิมพ์ว่าในงานนี้นะ
ไปอยู่ในงาน
ถ้าเราลองถามผู้บริหารดูอาจจะตีขึ้น
อืม อืม
สี่หมื่น รายการแล้วนะ
นั่นต้องลองดูตรงนั้น
ใช
เพ่ราะว่าวันที่เราไปเนี่ยจำได้ว่าปิด Challenger Hall เกือบทุก Hall
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่ใหญ่มาก
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นงานที่ต้องบอกว่าใหญ่ระดับ หนึ่ง ปี เป็นงานใหญ่ของเราเลยนี่แหละครับ
ค่ะ
โอ้โห หนึ่งปีมีครั้งเดียวว่าเรากำลังเดินทางเข้าปีนี้ปีที่ สิบสี่
สิบสี่ค่ะก็คือเป็นการเฉลิมฉลองนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับ
สิบสี่นะคะ
ครับ
ของทางบริษัท Joy and Coin นั่นเองค่ะ ก็มีการมอบเข็มมีประดับเข็ม
อืม
มีการรวมตัวกันเพื่อแสดงพลังรวมถึงค่ะ
อืม ครับ
จัดพาเหรดสินค้าราคาพิเศษงานนี้นะ บอกไว้ก่อน
อืม
ใครฟังอยู่แล้วไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ต้องกลัว
ครับอืม
คุณผู้ชมเข้าไปเลยไปร่วมในงานได้สินค้าราคาพิเศษอารมณ์เหมือนกับ
ไปร่วมในงานได้ ไปซื้อสินค้าราคาพิเศษ ช้อปปิ้ง
เหมือนงานแบบงานช้อปปิ้งเซลล์ครั้งใหญ่
งานลดราคา
แล้วมีสินค้าทุกอย่าง
ได้พบปะผู้ประกอบการดาราศิลปินด้วยมากมายได้ชมคอน
เออ ค่ะ
เอ่อ คอนเสิร์ตก็มี
ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญถ้าเกิดอยากจะร่วมธุรกิจกันเนี่ย สมัครสมาชิกวันนั้นก็ลุ้นได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ
แจก รางวัลใหญ่
เขาบอกว่ามีแจกเบนซ์ปีนี้
อืม อืม แจกรถเบนซ์นะครับ
แจกรถเบนซ์เลยแล้วไม่ได้แจกแค่คันเดียวคุณผู้ชม
ครับผม
คือนอกจากรถเบนซ์แล้วเนี่ยนะ
อืมมีรางวัลอื่นอีกมากมาย
เรายังมี ส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆทองคำ
อืม
อ่า
เยอะแยะเลยนะครับ
ของหม้อหุงข้าวทีวีตู้เย็นไง เดี๋ยวต้องไปดูในงานนะ คุณผู้ชมขาจัดที่เมืองทองธานี Impact Challenger นะคะ
อืม ครับ
ที่สำคัญเลยค่ะ จัดในเดือนเมษายนอ่าเดี๋ยวยังไงรอติดตามข่าวสารได้นะคะทำตัวให้ว่างไว้ช่วงปลายปลายเมษายนนะจ๊ะ
ถูกต้องครับ อืม ก็ฝากบอกเอาไว้สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับรายการเราแล้วก็เป็นสมาชิกนะครับเผื่อบางท่านอาจจะยังแบบ
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยเหรอ ต้องเตรียมตัวเคลียร์งานให้ว่างช่วงนั้น
ค่ะ
นะครับ จะได้มาร่วมงานกัน จะได้เห็นพลังว่าทำไมวันนี้สมาชิกเกือบ สี่ ล้านคนเนี่ย เขาไปรวมพลังอยู่ที่นั่น เขาไปร่วมกัน เขาเรียกเป็นครอบครัวที่เดินหน้าทำธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ อืม
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ต้องบอกว่ามีรอยยิ้มเกิดขึ้นมากมายสำหรับสมาชิกใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เริ่มมาทำธุรกิจแล้วก็เห็นว่ามันเป็นไปได้จริง
ถูกต้องมันประสบความสำเร็จได้จริงนะคะเป็นแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ค่ะ
นะครับ ถูกต้องอืม
ที่ไม่เหมือนใครคุณผู้ชมค่ะ เพราะเรามีการจัดการระบบรองรับอำนวยความสะดวกให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน
ครับ อืมมีเครื่องมือ
คือมีเครื่องมือ
อำนวยความสะดวก
ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นของระบบโลจิสติก
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือโลจิสติกตอนนี้
อืม ครับ
เวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแล้วค่ะสินค้าต้องส่งเร็ว
ต้องเร็วรวดเร็วสะดวก
และต้องมีสต็อกด้วย
ถูกต้อง
นะคะ รวมถึงค่ะ เรายังก้าวทันเทคโนโลยีด้วย Application เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะที่พิมพ์เชื่อว่ายังไม่มีนะ
อืม ครับ
ที่ไหนทำขนาดนี้เพราะว่าต้องลงทุนสูงแต่ทาง Joy and Coin ทำเรียบร้อย
อืม อืม อีกหน่อย นะ อีกหน่อยสตูเราออฟฟิศใหญ่เราที่เราอยู่ที่เนี่ยนะ ที่เราอัดรายการนะ
ค่ะ
จะยิ่งคนเยอะไปกว่านี้ เพราะว่าการคมนาคมเนี่ยสะดวกแล้วรถไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้ว คือคุณบ้านจะอยู่ตรงแถบไหนก็ได้รถไฟฟ้าลงมาถึงศูนย์ใหญ่ของเราเลย
เออ ถึงเราเลยนะครับ แล้วก็พี่พ่อแม่พี่น้องจากบางบัวทองจากอะไร
ค่ะ
ถ่ายเทมาที่นี่ได้หมด
ถูกต้องแล้วค่ะ
เดินทางไปหากันง่าย เพราะว่านี่คือมันการเปลี่ยนยุค มันเขาเรียกว่าก้าวสู่ในโลกยุคใหม่
ถูกต้องค่ะ
ความเร็วมันต้องต้องรวดเร็วแข่งกับคนอื่น
ใช่ค่ะ
เราก็ทำเครื่องมือมาตอบให้เรียกว่าตอบโจทย์พี่น้องทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ทำธุรกิจก็ต้องรวดเร็วทันใจ แล้วก็ได้ของที่ดีมีคุณภาพ อย่าลืมว่าในรายการเราของที่นำมาเป็นของที่เป็นอ่า best seller อยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ของคุณภาพไม่ใช่ของที่ขายไม่ออกนะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าของพวกนี้ถ้าเกิดอยู่ในตารางที่เขาจัดอันดับอยู่อันดับต้นๆทั้งนั้น เพราะว่าผมดูแต่ละอย่างที่นำเข้ามาในรายการเราเนี่ยเป็นตัวที่ขายดีจริงๆครับ แต่ว่าเป็นการคืนกำไรต้องพูดแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับหลาย ๆ ท่านที่ไม่มีโอกาสได้ลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่ร่วมอยู่กับทาง
ครับ อืม
Joy and Coin เลยแต่อยากได้ราคาพิเศษแบบสมาชิกแต่ยังไม่กล้าสมัครสมาชิกเอาวันนี้นะคะติดตามรายการเราได้เลยและวันนี้คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ พิเศษจริงๆ อืม ครับ
เอาใจ
อืม
สาวสาวเออ
สาวๆเนี่ยอยากจะ
แต่จริง ๆ แล้วก็เอาใจหนุ่ม ๆ ด้วยนะเนาะถ้าเกิดว่าแฟนหุ่นดีขึ้นมาก็โอเคกว่าใช่ไหม
ถูกต้อง คือคือมันเป็นปัญหาหลักของผู้หญิงก็คือเรื่องของหุ่นกับผิวหน้าที่ที่เขาสำรวจกันมานะ
ใช่ หลักเลย แต่เดี๋ยวนี้
ถ้าหุ่นไม่ดีหน้าต้องดี
ใช่ หน้าไม่ดีหุ่นต้องดี
ถ้าหน้าไม่ดีหุ่นก็ต้องดีแต่ถ้าใครดีทั้งหน้าและหุ่นถือว่าชาตินี้เกิดมาแล้วคุ้มครับจะฟินอะไรยกมืออะไร
หนูไง
ใครบอกว่าตัวเองหุ่นดี
เอาเหรอคิดเองก็ได้ก็วันนี้น้องมีของที่ทำให้น้องหุ่นดีมา
ใครบอกว่าตัวเอง อ๋อเหรอมีอะไรมาวันนี้
น้องก็ต้องมั่นใจนิดหนึ่ง
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับสินค้า Ferry Suit นะคะมีทั้งไซส์
อืม
M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นั่นเองค่ะ Ferry Suit ตัวนี้เป็นชุด bodysuit Ultra Nano Energy Slimming
เรียก เรียกง่ายๆหน่อยสิว่ามันคืออะไร
ชุด bodysuit
มันเป็นชุด
ชุดกระชับสัดส่วน
เอ อเป็นชุดนะคุณผู้ชมสวมใส่เข้าไปเนี่ยจะช่วยกระชับสัดส่วน
คือนี่ นี่เห็นกันนี่เห็นนางแบบไหม
อันนี้นี่นี่นางแบบ
อ่า
อ่าปั๊บอ่านะครับถืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับว่าทำไมมันกระชับสัดส่วนมันไปทำงานแบบไหนนะครับด้วยคุณสมบัติพิเศษของเนื้อผ้านะครับตัวนี้ผลิตด้วยนาโนเทคโนโลยีให้ความยืดหยุ่นนะครับกระชับใส่สบายนะครับตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาบอกว่ามีอินฟราเรดอนูเล็กๆถักทออยู่ในใยเนื้อผ้าเกิดจากเทคนิคจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคลื่นอินฟราเรดนี่แหละครับจะสามารถส่งกระแสคลื่นได้ลึกถึงชั้นในใต้ผิวหนัง
นิดหนึ่งค่ะ อันนี้เนาะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งเป็นชั้นที่มีต่อมเหงื่อและไขมันน้องพิมพ์
อ๋อ
จะทำให้เกิดความร้อน
ใช้วิธีคลื่นส่งลงไปค่ะ
ถูกต้องไอ้ตัวผ้าที่ถักทอนี่แหละมีคลื่นอยู่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็พอความร้อนใต้ต่อมเหงื่อและไขมันทำงานเนี่ยนะการเผาผลาญไขมันมันก็จะเกิดขึ้นพอเผาผลาญเกิดขึ้นทำไม
มันก็มีการเผาผลาญไขมันแล้วมันก็ผอมลง
มันก็ เอาพวกนี้ออกไปน้ำหนักก็อาจจะลดตัวนะครับแล้วก็เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดช่วยกำจัดของเสียออกจากเซลล์
อ่า ค่ะ
และร่างกายได้เร็วขึ้นส่งผลให้กระชับสัดส่วนได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะยังส่งผลให้ผิวของคุณรู้สึกผ่องใสขึ้นด้วยเพราะว่ามีการขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ
อืม ครับผม
ที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยให้น้อยลง
อืม ครับ
และอันนี้นะคะยังมีความพิเศษคือว่าไม่มีแค่อินฟราเรดอณูเล็กๆนะพี่โน้ตยังมีการฝังหินแร่ลาวาภูเขาไฟ
อืม มีอะไรอีกครับ จริงป่ะ
ในชุดทั้งหมด สิบสอง จุดอ่ากางออกมาเลย สิบสอง จุดนี้นะคะ ซึ่งหินแร่นี้มีคุณสมบัติในการช่วยให้เกิดการเรียงตัวของโมเลกุลของของเหลวในร่างกายค่ะ ส่งผลให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
ผมเห็นแล้วน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ผมเห็นไอ้หิน
อ่า เห็นไหมอ่ะ
เป็นจุดๆนี่นี่นี่เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไว้
อ้าว
จะจะล้ม ชี้นี่นี่นี่อันนี้
อืม
เห็นไหมเป็นจุดๆคุณผู้ชม
นี่หนึ่งสองนี่ฝังอยู่นะ
ฝังอยู่
เป็นจุดๆแบบนี้อันนี้คือหินอะไรนะน้องพิมพ์
หินแร่ลาวาภูเขาไฟอ่า
นี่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 แบบนี้นี่วันนี้คุณผู้ชมเห็นป่ะนี่เขาจะฝังอยู่ตามตามตัวด้านในเสื้อแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดสิบสอง จุด ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เกิดการเรียงตัวของโมเลกุลของของเหลวในร่างกายทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นคุณผู้ชม
อืมเห็นไหม
เม็ดเลือดแดงจะสามารถนำอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้น
นี่ เป็นเหมือนกระดุมกระดุมแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วนะคะส่งผลเลย
ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับคุมน้ำหนักเหรอ
การเรียงการเรียงตัวของเม็ดเลือดแดงอ่าของของเหลวในร่างกายทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสามารถนำพาอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้นดังนั้นผู้ที่สวมใส่จะพบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นเป็นลำดับ
เออ อืมอืม ครับ ครับ
เพราะร่างกายสามารถดูดซับสารอาหารนะคะ
อืม
และยาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
ที่สำคัญหนึ่งอย่างพี่โน้ตขาใส่แล้วเนี่ยนะนอกจากผอมแล้วก็ต้องให้ดูบุคลิกดีด้วยนะ เพราะตัวนี้ออกแบบมาเพื่อเสริมบุคลิกโดยเฉพาะสำหรับคุณสุภาพสตรีคือเมื่อสวมใส่เนี่ยจะช่วยยกกระชับทรวงอกให้ได้รูปด้วย
อืม ครับ
ให้ทรวงอกเนี่ยรู้สึกชิดกันนะทรวงอกชิดกันปุ๊บนะคะ
อืม
และที่สำคัญค่ะยังมองดูแล้วก็คือ พอมันได้ทรงปุ๊บมันจะดูเหมือนกับขนาดใหญ่ขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะถือว่าเป็นการเพิ่มขนาดทรวงอกที่ปลอดภัยประหยัดและเป็นธรรมชาติค่ะ
อ่า อ๋อ อ่า
เออเป็นไงอ่ะพี่โน้ตแกะเลยนะคะ ให้ดูข้างในเป็นไงวิธีการใส่
ไม่อยากรู้ว่าเอออ่ะน้องพิมพ์ช่วยถือแขนหนึ่งอ่ะอ่า
ขออนุญาตค่ะ วิธีการใส่คือคุณพี่ขาคุณพี่ต้องสวมสวมขา
อืม สวมตัวลงไป
อ่าอันนี้เป็นกางเกง
อันนี้น่าจะด้านหลังนะน้องพิมพ์นี่นี่มีตัวติดแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกางเกงเห็นไหมคะ
อืม
สวมขาลงไปปึ๊บ
อันนี้คือด้านหลังนะด้านหลังจะมีตัวติดแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ถูกต้อง อันนี้เอาขาใส่สองฝั่งนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะ
เป็นตะขอแบบนี้โอ้โห
พอสวมขึ้นมาปุ๊บค่ะ แขนสอดตรงนี้
อ่า
คือมันยืดมากคุณผู้ชมแล้วคนบางคนเนี่ยมองว่าแบบเอ้ยทำไมมันดูแบบไอ้นี่จังเออทำไมมันดูแบบเล็กจัง
อ่า อ่า เป็นใส่แบบสวมลงไปเหมือนกางเกง
จริงๆแล้วเนี่ยคือผ้ามันยืดเพื่อให้กระชับนั่นเอง
ยืดมากครับโอ้โหผ้าดีมากเลยอ่ะ
สังเกตเลย คือทนมาก พอใส่ปุ๊บสวมแขนเข้าไปตรงนี้สองข้าง แล้วเราค่อยล็อกตัวนี้ค่ะ
เออ แล้วนี่ตำแหน่งที่เขาฝังเห็นไหมเป็นฝังไอ้ไอ้ตัวตัวอะไรนะตัวเมื่อกี้เนี้ย
นี่ ตัวแร่หินลาวาภูเขาไฟเอ
อ่าสิบสองจุดนะคุณผู้ชมนะจะถูกฝังแบบนี้นะไว้ตัวนี้เป็นการกระตุ้นอีก
อ ค่ะถูกต้อง
นะครับ ในตัวเนื้อผ้าที่ถักทอใยตัวนี้นะครับจากประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าเป็นตัว
ค่ะ
ที่เป็นคลื่นอินฟราเรดนะครับตัวนี้จะเข้าไปส่งกระแสเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังที่เป็นต่อมเหงื่อแล้วก็ต่อมไขมัน
ค่ะ
เพื่อไปให้เกิดความร้อนแล้วก็เผาผลาญ
อืม ค่ะ
นี่คือการทำงานของเขา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่ทั้งวันล่ะ
และบาง คือบางคน
ก็ดีเด็ดเนาะ
ใส่ทั้งวันใช่แต่บางคนกลัวอย่างหนึ่งคือเรื่องการเข้าห้องน้ำ
ว่า เออจำยังไง
ว่าจะมีปัญหาว่ามันต้องถอดถอดชุดข้างบนเสร็จต้องมาถอดชุดข้างในอีก พี่หมอมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำเห็นไหมคะ
เออ มี มีช่องตรงนี้ไว้สะดวกมาก
ตรงนี้ คือเขาเนี่ยให้ใส่ขาเพื่อให้กระชับขา แต่ว่าช่องตรงกลางเนี้ยทำให้คุณสามารถว่าคุณจะใส่กระโปรงนะคะ
อ่า อ๋อโอเค
เออหรือว่าใส่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเจาะลึก
เบรกหน้าอืม
ชุดด้านหน้าอีกในเบรกหน้าพร้อมกับรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เตรียมตัวนะคะ
ครับ
เจอกันเบรกที่สองค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่
พักครู่เดียวครับ
สองกับรายการ
ครับผม
JC Shopping on live ค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์นะคะ Ferry Suit นะคะ
ครับ
ชุด Body Suit Ultra Nano Energy Slimming ค่ะ
วันนี้เราเผาผลาญไขมันด้วยวิธีการนำคลื่นอินฟราเรดเล็กๆที่อยู่ในเนื้อใยผ้าจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้แหละครับใส่ให้มันกระชับผิวหนังกระชับตัวไว้เนี่ยมันจะเข้าไปทำงานให้ต่อมเหงื่อคุณเนี่ยเกิดความร้อน
ค่ะ อืม
และเผาผลาญไขมันอยู่ตลอดเวลาจะช่วยให้ไขมันส่วนเกินที่คุณไม่พึงประสงค์เช่นนมน้อยอยู่ตรงไหนนมน้อย
ค่ะ ค่ะ นมน้อยอยู่ตรงนี้
แถวๆนี้จะมีผู้หญิงก็จะมี
อ่าถ้าฝั่งนี้เห็นชัดกว่า
อ่าเป็นไงนมน้อย
แต่น้องไม่มีไงปกติต้องมี
อ่าแล้วมีอะไรท้องแขน
ท้องแขนตรงนี
อ่าแล้วก็มีช่วงนี้ตรงตรงเอวตรงเนี้ย
้ ตรงนี้เขาเรียกว่าก้อนเนื้อเซ็กซี่
ก้อนเนื้อเซ็กซี่ที่ผู้หญิง
ตรงนี้ตรงนี้เออแต่น้องไม่มีไง
อ่า
<laughs> ไม่ต้องซูม
น้องไม่มีน้องไม่มีอ่าน้องไม่มี
แต่ว่าเพื่อนเรามีเราก็เลยรู้เพื่อนเราจะตั้งชื่อทุกจุดเลยนมน้อยตรงนี้อ่าท้องแขนตรงนี้ก้อนเนื้อเซ็กซี่อยู่ตรงนี้
อ่า อืม ก็คือถ้าใครมีเนี่ยเขาอยากจะ
อยากจะเอาออก
ขจัดมันไปแต่ขอโทษนะฮะยังทานอาหารเหมือนเดิมยังทานขนมกรุบกริบกรุบกริบทานน้ำหวานเหมือนเดิมมันก็ไม่ช่วยแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากทานเหมือนเดิมและจะหาวิธีช่วย
ถูกต้อง อืม
ชุดนี้จะเป็นตัวช่วยในการกระชับผมเชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะครับต้องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในชุดของเขาแต่คุณก็ต้องช่วยกันลดอาหารประกอบไปด้วยหรือออกกำลังกายไปด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่ ถูกต้อง
วันนี้ตัวชุดเขามีความพิเศษอยู่แล้วเขาออกแบบเขาวิจัยมาจากต่างประเทศเขามีหินแร่ภูเขาไฟที่ฝังไว้สิบสองจุดตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดๆๆแบบนี้นะครับตัวนี้ไปช่วยอีกช่วยในเรื่องของอะไรตัวนี้นะครับเป็นหินแร่ลาวาภูเขาไฟช่วยในการเรียงโมเลกุลทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น
นี่ วิธีการใส่
นะครับวิธีการใส่ง่ายมากน้องพิมใส่ให้อยู่
สาธิตสาธิตคือจริงๆเนี่ยต้องเอาขาสองข้าง
สวมลงไป
สวมลงไปนะ
ครับเหมือนใส่กางเกงครับคุณผู้ชมขอโทษนะฮะ
เหมือนใส่กางเกงก่อนสวมลงไปเสร็จปุ๊บพอสวมขึ้นมาขออนุญาตสาธิตใส่ตรงนี้
อ่ายกขาสวมไป ของแขน ของแขนใส่แบบนี้อ่าด้านหลังเป็นตะขออ่าติดเลยติดตะขอ
ขออนุญาตค่ะ ส่วนด้านหลัง
พิมพ์ลองติดอ่า
เป็นตะขออย่างเงี้ย
อ่าติดติดติด
ติดไม่ได้ติดเองได้ยังไงมันตะขอเยอะมากเลย
ก็เอื้อมไปติด เอาเหรอก็คือด้านหลังไปตะขอ
แต่ว่าสาธิตว่าติดอย่างนี้อ่ะ
อ่านะฮะจะเห็นว่า
อันนี้แร่ใยหินและอันนี้แร่ลาวาแร่ลาวา
ไหนหันหลังมาดิ ไหนอ่าจะเป็นเม็ดๆแบบนั้นซึ่งวันนี้นะครับมาในราคาที่ต้องบอกว่าพิเศษมากจริงๆนะครับเหลือเท่าไหร่น้องพิมพ์ปกตินะครับชุดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
อืมเหลือเพียง
หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่น
บาท
ลดไป สองพันห้าร้อย บาท
ถูกต้องและที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ
ลดราคาเยอะมาก เออ
แถมฟรีเฟอร์รี่แวร์ชุดชั้นในสำหรับสุภาพบุรุษด้วยเอามาโชว์ซิ
นี่นะครับใส่แล้วหุ่นจะดีแบบตากล้องผม
เอามาโชว์ซิวันนี้เนี่ย คือมีข้ออ้างว่าเนี่ย ผู้หญิงคุณแม่บ้านซื้อชุดมาโดนโดนสามีด่าซื้ออะไรเปลืองวะเรามีซื้อเผื่อเธอด้วยนะเออตีเป็นของแถม
ครับ อ่าเพื่อง นี่เอามาเป็นค่าปิดปากค่าปิดปากสามี
ตีเป็นของแถมคุณผู้ชมแถมฟรีเฟอร์รี่แวร์ชุดชั้นในสุภาพบุรุษไซส์ L หนึ่งชิ้น
ชื้อเออซื้อชุดอันนี้แถมตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นยังไงน้องพิมพ์
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชุดชั้นในนะคะกางเกงในสำหรับสุภาพบุรุษที่ค้นพบในประเทศอเมริกาคือต่อมาประเทศญี่ปุ่นนำมาผลิตและพัฒนาจนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายด้วยผ้าไลคร่า
เฮ้ยผมอยากได้อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะห่อหุ้มด้วยไนล่อนอย่างดีนะคะคือ
เฮ้ยผ้าดีมาก
คือเป็นเนื้อผ้าชนิดเดียวกับที่ตัดชุดนักบินอวกาศค่ะผ้าเนื้อเดียวเลยกับที่ตัดชุด
ผ้าดีมากคุณผู้ชม อยากให้กล้องซูมเข้ามา
อ่าตัวนี้คุณสมบัติพิเศษคือมีหินพลังงานสิบหกเมตรที่ประกอบที่สัมผัสร่างกายและทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นก็คือใส่หินลาวาและหินลาวาเหมือนกัน
เห็นไหมฮะ เห็น เห็นผ้าที่มันเป็นตะข่ายตะข่ายรูๆไหมฮะคุณผู้ชม
พี่โน้ต
เห็นไหมฮะ
เขาช่วยปรับฮอร์โมนเพศชายให้ดีขึ้นด้วย
ใช่ครับนี่คุณผู้ชมแล้วผ้าเนี่ย
ไอ้ยา
ผ้าดีมากคุณผู้ชมคือผมเป็นคนใส่
อันนี้แถมนะนี่ไม่ได้ขายอันนี้แถมนะ
อ๋อ นี่ไงมีหินหินเป็นจุดๆอยู่เหมือนกันนี่
ใช่ตัวนี้แหละค่ะที่ช่วยปรับให้ฮอร์โมนเพศชายดีขึ้นการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น
แล้วมาปรับตรงกลางนี่พอดีเลยนะเนี่ยนะตรงเป้าพอดีเลยนะเนี่ย
ใช่ ช่วยป้องกันการลดภาวะต่อมลูกหมากโตช่วยป้องกันการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากป้องกันไส้เลือดลดการอักเสบของภาวะริดสีดวงป้องกันการติดเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อราในร่มผ้า
เฮ้ย เรียงกันเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย ครับ
ดับกลิ่นฆ่าเชื้อแบคทีเรียป้องกันเกิดโรคผิวหนังคืออันเนี้ยแถมพูดไปก่อน
ยืดดีมาก ยืดดีมาก
อันนี้แถมคุณผู้ชม ที่สำคัญหนึ่งอย่างก็คือว่านอกจากว่าเราจะแถมอันนี้แล้วนะคะ
อืม
เรายังแถมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Furry Perfect อีกหนึ่งกล่องแต่วันนี้ไม่ได้นำมาโชว์นะคะแต่ได้แน่นอนนะโทรเข้ามาซื้อในรายการได้รับแน่นอนนี่คือเบรกที่สองแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโทรเลยอันนี้แถมนี่
อืม อืม ครับ อืม ครับอันนี้แถม อันนี้มูลค่าเท่าไหร่เนี่ยแถมของแพงแน่ๆเลยตัวเนี้ย
พิมพ์ว่าแพงมาก ต้องหลักพัน
หลายพันเลยผมว่าตัวเนี้ย
หลายพันเอาเป็นว่ารีบโทรเข้ามาค่ะที่ศูนย์
ผ้าดีมากคุณผู้ชม
สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หก นะคะ แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ทั้งสองเบอร์นี่โอ้โหเรียกได้ว่านะคะวันนี้คุ้มคือซื้อหนึ่งเนี่ยได้ถึงสามนะวันนี้ซื้อได้ถึงสามอย่างแรกเลยคือได้ตัวนี้ค่ะ Ferry Suit นะคะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างที่สองก็คือได้
อืม อืม อื ม
Furry Wear ชุดชั้นในสำหรับสุภาพบุรุษคุณผู้ชายและอย่างที่สามคือได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
Furry Perfect อีกหนึ่งกล่องด้วย
แถมกันแบบว่าโอ้โหกระหน่ำมาก
คือพิมพ์ชอบตรงนี้คือที่บ้านเนี่ยซื้อ
อืม
พอพี่สาวกับน้องสาวใส่แล้วก็คุณแม่ใส่จะมีชุดกระชับสัดส่วนแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นนะที่เขาโฆษณาเยอะๆแต่ว่าเวลาใส่ปุ๊บมันจุดอัดและเข้าห้องน้ำลำบาก
อืม อืม บอกแบบนี้ครับ อืม เหรอ
เพราะไม่มีตรงนี้
อืม
เปิดอย่างนี้ ส่วนใหญ่ต่อให้เปิดได้ก็จะทำเป็นแป๊กคุณผู้ชมค่ะจะติดแป๊กแล้วต้องแกะแป๊กออกซึ่งลำบาก
ไม่มี
อันนี้เนี่ยคุณใส่นี้เข้าไปแล้วคุณใส่เดรสใส่เป็นกระโปรงเนี่ย
ซึ่ง
คุณสามารถถกถกกระโปรงแล้วก็เข้าห้องน้ำได้แบบปกติเลยนะโอ
ตัวนี้เป็นของอเมริกานะที่แถมเนี่ยน้องพิมพ์
้ แถบของอเมริกา
ของอเมริกา
คือเป็นเทคโนโลยีของอเมริกาแต่ต่อมาญี่ปุ่นเอามาผลิตต่ออ้าว
เฟอร์รี่ นี่ ตัวนี้ก็มีช่องที่เข้าห้องน้ำได้เหมือนกันของคุณผู้ชายสะดวกนะครับ
ค่ะเอ อเห็นไหมคือเขาถูกออกแบบมาให้ใช้งาน
นี่คือของแถมยังแพง
ใช้งานได้ง่ายขึ้น
แล้วใครที่เอ่อเคยซื้อ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่ออกแบบในการกระชับสัดส่วนแล้วก็คล้ายๆแบบนี้จะรู้ว่าราคาเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณนี้เพราะว่าถ้าชุดชั้นในคุณผู้หญิงดีๆเนี่ยเป็นหลักพันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ หลักพันหลายพัน
ตัวจิ๊ดเดียวนะคุณผู้ชม
เซตหนึ่งก็ประมาณพันปลายๆสองพันต้นๆ
หลักพันขึ้นทั้งนั้นแล้วพวกนี้ใส่ไปก็คือแค่ผ้าธรรมดาแต่อย่าลืมว่าผ้านี้ถูกออกแบบมาพิเศษ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมีความยืดหยุ่นและทั้งตัวลองคิดดูว่าเดือนหนึ่งคุณจ่ายค่าที่คุณกระชับสัดส่วนแค่เดือนละพันกว่าบาทชุดนี้ใส่ได้เป็นหลายๆปีนะน้องพิมพ์
ค่ะ
เชื่อไหมชุดนี้เพราะด้วยความ
หลายปีหลายปี
ความที่ทนทานแล้วก็เนี่ยมันคือแบบผ้าเขาดีมากนะคุณผู้ชม
อันนี้ คืออันเนี้ยลดจาก
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหลือหนึ่งหมื่นห้าพัน
เหลือ เออ
แล้วมีของแถมตัวนี้ค่ะ ชุดชั้นในสุภาพบุรุษของแถมอันนี้มูลค่า สองพันเก้าร้อย บาทพี่โน้ต
ครับอืม
นะคะ แล้วยังแถมอีกตัวหนึ่งคือ Furry Perfect นะคะ
ครับ
ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทแถมให้ฟรีเลยซึ่ง
อืม อืม
Furry Per เอ่อ Furry Perfect นะคะ
ตัวนี้แถม
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนสกัดนะคะ
แถมกางเกงด้วย
เบาะบวกกับผลส้มแขก
ครับ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ และเปลือกสน สารสกัดชาเขียวก็คือทานแล้วผอม เอาง่ายๆ
อืม
เซตนี้คือผอมทั้งครอบครัว คุณแม่คุณพ่อคุณลูกเอามาเลย
นี่ ได้กล่องนี้
ค่ะ
ได้กล่องนี้
ได้อันนี้แล้วยังได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
Furry Perfect ด้วยอีกหนึ่งชิ้น
ผมเชื่อว่าราคาชุดอ่ะ
คือลดราคายังแถมอีกอะ
มันไม่ได้แพงหรอกสูทหรือว่าชุดที่ไปออกงานบางทีเนี่ยชุดละหกเจ็ดพัน ปีหนึ่งได้ใส่หนหนึ่ง
แล้วก็แถมว่าแถมแถมไม่ไม่ช่วยลด
กี่เดือนจะได้ใส่หนหนึ่ง
ไม่ช่วยลด
แล้วไม่ได้ช่วยอะไรด้วยสวยแค่วันเดียว
ถูกต้อง
ชุดนี้ใส่ได้ทุกวัน
ค่ะ
ปรับลดนะฮะเขาเรียกว่าความอ่าความอ้วนของร่างกายหรือไขมันส่วนเกินที่คุณไม่ได้ต้องการได้ด้วย
ค่ะ อืม
มันมีประโยชน์และเขาคิดค้นมาแล้วก็อย่างที่บอกว่างานตัดเย็บงานของเขาเนี่ยมันนำเข้ามาจากเมืองนอกเพราะฉะนั้นด้วยราคานี้ผมถือว่าไม่แพงเพราะวันนี้ประหยัดไปถึง
ประหยัดไป โอ้ยอย่าพูดแบบเอาง่ายๆ
สองพันห้าร้อยบาท
ลดไป สองพันห้าร้อย แต่อย่าลืมของแถมมูลค่าสองพันเก้าร้อยกับ
แถมอีก เนี่ยแถม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ อีกนะคุณผู้ชมแปลว่าวันนี้เนี่ยลดแล้วยังมีของแถมและมีบริการจัดส่งฟรีด้วยนะคะส่วนเรื่องไซส์ว่าคุณจะใส่
อืม ถูกต้อง
S ใส่ M นะคะใส่ L หรือ
ก็แจ้งได้
เอ็กซ์ แอล เนี่ยยังไงโทรสอบถามทีมงานหลังไมค์ว่าสัดส่วนคุณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเขาจะเลือกขนาดที่เหมาะสมให้นะคะ ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า และอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด หก ค่ะ แปด แปด สาม ห้ แปดห้าแปด นะคะ วันนี้
น่าจะเหมาะสมกับใครที่กำลังมองหาการกระชับสัดส่วนด้วยวิธีที่ง่ายและก็ทำได้ทุกวัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในแบบว่าโอ้โหไม่ต้องไป
คือไม่ต้อง แล้วพิมพ์พิมพ์พิมพ์ลองคิดถึงอย่างนี้นะพี่โน้ตถ้าใครอยากจะลดเร็วๆเนี่ย
หาอะไรให้มันมากมาย อืม
แล้วเป็นคนที่มีความตั้งมั่นอยู่แล้วใส่ชุดนี้แล้วพร้อมกับการออกกำลังกายด้วยจะยิ่งเร็วมาก
อืม อืม เร็วมาก
เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนเดินเยอะอยู่ในออฟฟิศใส่ชุดนี้นะคะก็ช่วยเผาผลาญไขมันในระหว่างที่เรานั่งทำงานไปด้วยอยู่แล้วแต่ถ้าคุณใส่ต่อออกกำลังกายคุณคิดดูสิ
ครับ ถูกต้อง
คือเดิมทีเนี่ยร่างกาย
คูณเข้าไปอีก
คูณเข้าไปอีกนะ
เพราะเกิดความร้อนจากไอตัวอินฟราเรดเข้าไปกระตุ้นความร้อนให้ต่อมไขมันเผาผลาญ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เกิดจากตัวเราด้วยที่ออกกำลังกายที่เราต้องใช้พลังงานเผาผลาญ
ถูกต้อง
มันจะยิ่งเผาผลาญได้รวดเร็ว
มันยิ่งดีมาก
พิมพ์ว่านะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการจะลดสัดส่วน
ครับ
และยิ่งเป็นสัดส่วนเฉพาะอย่างเช่น นมน้อยอ่าหรือว่าก้อนเนื้อเซ็กซี่ด้านข้างนะคะ
อืม อืม โอ้โห
ตัวนี้เนี่ยถามจริงๆก้อนเนื้อตรงนี้บริหารยังไงอะถามพี่โน้ต
ตัวนั้น ตัวทำลายความมั่นใจ ท่ายากมาก
ยากมากก็ตรงนี้อะแค่ตรงนี้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยนะ
เป็นท้องเป็นท้องข้างและล่างครับ
ถ้าท้องอ่าใช่ไหม
ซึ่งต้องใช้ท่าเอ็กซ์ไซส์ที่ค่อนข้างจะยาก
ใช่ แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้ตัวนี้มันรัดมาถึงตรงนี้อินฟราเรดทุกอนูอ่าเพราะฉะนั้นมันใช้อินฟราเรดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกอนูที่เราลดยากๆถูกต้อง
มันเคลียร์เร็วกว่าอืมมันเคลียร์กว่า ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีทางลัด ทางวิทยาศาสตร์ที่คุณอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่เขาวิจัยมาแล้วด้วยประเทศญี่ปุ่นด้วยประเทศอเมริกาที่เขา
ใช่ เออ อเมริกาก่อนแล้วญี่ปุ่นเอามาทำต่อคุณผู้ชม
วิจัยมาแล้วว่าเฮ้ยมันมีวิธีนี้เนี่ยที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยผอมลงแล้วก็ขจัดสัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกได้ด้วยวิธีง่ายๆ
ค่ะ ถูกต้องแล้ว
โดยการใส่เสื้อผ้าแล้วชุดนี้มันได้ไม่ได้ไปรบกวนชุดสวยๆของคุณเลย
เพราะว่ามันทำให้คุณหุ่นดีขึ้น
ใช่เก็บเก็บเก็บ
คือถ้าคุณอยากจะใส่ สมมุติคุณผู้ชมอยากใส่เสื้อรัดๆแต่มีก้อนเนื้อที่มันเกินมา
เก็บ เก็บเนื้อ มันเกินมา
ตัวนี้จะเก็บทุกอย่างอ่า
จับรัดเอาไว้เออรัดเอาไว้มันอยู่แล้วพยุงและยังช่วยกระชับ
ค่ะ
หน้าอก
หน้าอกใช่ให้ได้รูปทรงสวยงามแน
ให้มันดู อืม่
แล้วตัวนี้อย่าลืมนะคะ
หน้าใสนะเรากระชับให้มันสวยงาม
<laughs> นะพี่โน้ต
ให้มันดูเต่งตึงดูแบบเออมีความมั่นใจผู้หญิง
แต่น้องชอบอันนี้อันนี้รู้สึกอารมณ์เหมือนกับใส่ออกกำลังกายได้ยังไงก็ไม่รู้นะของคุณผู้ชายเนี่ย
เออผมชอบตัวนี้มากเลยอะ
แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่
ว่ายน้ำก็ได้กางเกงว่ายน้ำ
เออจริง
แล้วก็ใส่เป็น bodyweight ใส่วิ่งใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ใส่เดินออกมาจากห้องแล้วก็เดินออกมานอกบ้านนะครับเพราะมันบาง
ค่ะ อันนั้นจะอนาจารไปนิดนึง
มันเป็นรูๆไงมันระบายอากาศได้ดีตัวนี้และผ้าดีมาก
คือเขาออกแบบมาให้ไม่
คนที่
คือไม่ให้มันอับชื้นไง
คนที่ซื้อเสื้อผ้าแพงๆบ่อยจับเนื้อผ้าพวกนี้จะรู้เลยว่าเนี่ย
อันนี้เป็นไลค่าร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้นะคะ
ผ้าแพง อืม
อย่างที่บอกไปนะ ของแถมก่อนนะ
ของแถมนะ
ของแถมอันนี้นะใช้ผ้าตัวเดียวกับที่ผลิตชุดนักบินอวกาศ
นะ ถูกต้องครับวันนี้
เออ
หลังไมค์เหลือไม่ถึงห้าสายแล้วนะครับแสดงว่าคนที่ต้องการ
ของขวัญ
ของแบบนี้มีเยอะ
ของขวัญครบรอบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยพี่โน้ตโอ้โห
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากเป็นเจ้าของโทรให้ติดครับเบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างน้องพิมพ์ย้ำให้อีกทีก่อนปิดรายการครับ
ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะ อีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด หก แป แปดสาม ห้าแปดห้าแปด แนะนำว่ารีบนิดนึงของดีมีจำนวนจำกัดคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องไซส์ไม่ต้องกังวลค่ะโทรปรึกษาทีมงานหลังไมค์ว่าสัดส่วนคุณขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเขาจะเลือกไซส์ที่ถูกต้องแน่นอนค่ะที่สำคัญค่ะเรามาผอมแบบคือมีผอมแบบมีงานวิจัย
ครับ อืม ครับ อืม ใช่
ผอมแบบสุขภาพดีผอมแบบไม่รู้ว่ามันผอมด้วยสาเหตุอะไรอ่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืม หอมด้วยวิธีง่ายๆทางธรรมชาตินี่แหละครับแล้วก็วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ
ค่ะถูกต้อง
พรุ่งนี้กลับมาพบกับรายการสดที่นี่ที่เดียว JC Shopping on live มอบความพิเศษสินค้าราคาพิเศษ ถึงหน้าจอถึงบ้านคุณทุกวันครับ วันนี้ผมและน้องพิมพ์ลาคุณผู้ชมไปเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ